คุณผู้ชมครับเมื่อเสาร์ที่แล้วครับเสาร์ที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมอมรีดอนเมืองครับได้มีการจัดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์จากหลากหลายสาขาเลยทีเดียวรวมไปถึงนักธุรกิจดีเด่นทางด้านสินค้าและด้านการบริการนะครับโดยมีรางวัลธุรกิจดีเด่น เอ อี ซี Quality Awards แล้วก็รางวัลจตุรงค์ด้วยนะฮะ
อืม
ในงานนี้เขามีการมอบทุนนะครับให้กับผู้แทนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับโรงเรียนนะครับโดยประธานในการจัดงานนะครับท่านดร.อำนาจหมัดสดายประธานสมัชชาจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์หรือว่าสวนทโดยประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์นะครับจะมีท่านใดบ้างนะครับที่ได้รับรางวัลนี้เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยครับ
รับรางวัลจตุรงค์นะคะ จะเป็นรางวัลสาขาด้านโหราศาสตร์ดีเด่นของเราจะเป็นจากลายมือจะเป็นทางด้านหัตถศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกการสักยันต์สักยันต์ฮินดูยันต์อักขระฮินดี อะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็นทางสายเทพฮินดูไปเลย ของเราจะสักออกแบบจากเส้นลายมือจริงค่ะ แล้วก็จะเป็นการสักฝังน้ำมันก็คือจะไม่ได้เห็นสีติดที่มืออยู่ตลอดด้วย จริง ๆ การสักลายมือค่ะมันศาสตร์นี้มันมีมานานมาก มันมีมาเป็นพันปีแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าสมัยก่อนเขาอาจจะไม่ได้มีเครื่องสักเขาก็จะมีการแบบว่าแค่เอาเอามีดมากรีดเบาๆสะกิดให้มันเป็นเส้นลายมือขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านหัตถศาสตร์เนี่ยเขามีมาทั่วโลกอยู่แล้ว มันไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสักลายมือเนี่ยมันเหมือนเป็นการแค่ guideline เส้นลายมือให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราจะได้แบบว่าได้ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้น
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
จะมี TikTok ชื่อแม่มิรินนะคะ แล้วก็เพจบ้านเศรษฐีชนีเดวาค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลที่ให้เกียรติกับรายการ The People Show ของเรามาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับทุกๆท่านด้วยนะครับ
อืม ใช่